แต่ตำรวจทั้งโรงพักเขาไม่รู้ว่าคือระเบิดปลอมเขาก็ป้องกันไว้ก่อนเขาบอกโอ้โหทำขนาดนั้นเลยเหรอถ้าจริงก็บอกว่าจริงถ้าปลอมถ้าปลอมแกะมาระเบิดตายเลยนะทำไมไม่ห่วงลูกบอกพ่ออะไรเงี้ย
เออเออเออ
พ่อบอกมันปลอมให้มันแกะเลย เราก็ไปนั่งกลางแดดแล้วก็แกะค่อยๆแกะหมุนหมุนไม่ออกอีกโอ้โหลุ้นกันใหญ่ตอนเนี้ย ลุ้นกันแบบแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการให้ผมไปแกะระเบิดหน้าโรงพัก ผมต้องไปแกะระเบิดหน้าโรงพัก
คนเดียว แล้วทุกคนล้อมล้อมวง
ล้อมดิล้อมโอ้โหคือ
เพราะมันบึ้มเกิดมันบึ้มขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหม
คือทุกคนอยู่ไกลๆกันหมดเลยอ่ะ ก็คือเรารู้อยู่ไกลๆเรากล้าแกะแต่พ่อ
เพราะเราใส่เองอ่ะใช่ไหม
พ่อเราก็รู้มันเป็นระเบิดปลอมที่ทับกระดาษอยู่คือพ่อกับเรารู้กันสองคนแต่ตำรวจทั้งโรงพักเขาไม่รู้ว่าคือระเบิดปลอมเขาก็ป้องกันไว้ก่อนเขาบอกโอ้โหทำขนาดนั้นเลยเหรอถ้าจริงก็บอกว่าจริงถ้าปลอมถ้าปลอมแกะมาระเบิดตายเลยนะทำไมไม่ห่วงลูกบอกพ่อ
อืม
เออเออเออ
อะไรเงี้ย พ่อบอกมันปลอมให้มันแกะเลย เราก็ไปนั่งกลางแดดแล้วก็แกะค่อยๆแกะหมุนหมุนไม่ออกอีกโอ้โหลุ้นกันใหญ่ตอนเนี้ย ลุ้นกันแบบ
ตาช้างเลยนะ
กาตาช้างมันแกะไม่ออกพอแกะออกมาก็เทหินมาเออแล้วก็จำจำได้ครับคราวว่าเราโดนด่ายับเลยแล้วก็ให้กลับบ้านแล้วเขาก็เคลียร์ปัญหากัน
อืม
สรุปแล้วผลพวงของเอ่อเหตุการณ์ครั้งนี้คือเพื่อนคนนั้นน่ะโดนเชิญออกจากโรงเรียน
อ๋อ
โอ้สงสารจัง
ก็ก็โดนออกไปเลยแล้วก็ต้องย้ายจังหวัดไปเรียนที่อื่นเลยคือ
อืม
เพื่อนเพื่อนก็บูลลี่ไปเลยว่าไอ้นี่พกระเบิดปลอมมาแล้วก็อะไรเงี้ย
เออแล้วพี่โดนหางเลขไหมพี่
ก็โดนโดนแค่โดนด่าตอนนั้นก็โดนอบรม
โดนด่าเออมันไม่น่าเอาไปเล่น
นี่นี่อันนี้โชคดีนะอันนี้โชคดีคือที่ฟังมาเนี่ยบอกให้ฟังว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเอาผิดแม้กระทั่งปลอกกระสุนนะ
โดนอบรม
ปลอกกระสุนยังโดนเลยนะ อ่าถ้ามีไว้ในครอบครองอะไรก็แล้วแต่สมัยก่อนมันมันมันจากจังหวัดด้วยนะ
ครับ ครับ
มันมันพอจะคุยพอจะเคลียร์ได้มันก็ไม่ได้มีใครอันตรายเขาก็เหมือนกับเตือนกันอะไรกันเนี่ยแต่ว่าถ้าตำรวจเขาจะเอาผิดปลอกกระสุนยังผิดเลยเพราะฉะนั้น
แต่ตอนนี้ อันนี้มันเป็นอาวุธสงครามด้วยเนี่ย
อันนี้อาวุธสงครามอีก
อาวุธสงครามอีกหนักเลย
เพราะฉะนั้นอย่าเล่นนะครับน้องๆอย่าเอาฟังแล้วไปทำเลียนแบบหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นของจริงถึงแม้มันจะไม่ไม่สามารถระเบิดได้ แต่แต่ว่าคุณเอาไปเอาไป
มันเทียมอาวุธจริง
มันเป็นสิ่งเทียม
ถือขู่ถืออะไรเงี้ยโดนหมดเลยนะโดนหมดเลยเขาจับได้เลยทันทีปลอกกระสุนยังโดนเลยปลอกกระสุนอ่ะ
อ่าอ่า สิ่งเทียมอาวุธ อืม
อ่าปลอกกระสุนเปล่าๆเลยนะ
ที่กล้าเปิดเผยเพราะ กล้าเปิดเผยเพราะว่าอายุความมันขาดไปแล้วยี่สิบปี
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนมันได้
ครับ
แหมที่เขี่ยบุหรี่มีขายเลยเอาน้อยหนามาเจาะรูแล้วก็ยึดกับที่ตั้งเงี้ยขาย
เออเออใช่ใช่
อ่า
กันทั่วไปเลยทั้งที่มันเป็นของแท้นะน้อยหนาแท้ๆมันก็ว่าไอ้ระเบิดน้อยหนา
ครับ
เมื่อก่อนก็มีขายมีอะไรแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วไงเขาไม่ให้ทำ
เอาแล้วแล้วแล้วสมมติเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่อย่างเงี้ยใหญ่ๆ
โดน
อันนี้ก็โดนอ่ะ
โดน
แต่ไม่มีปืนใหญ่ยิงนะ
ก็ไม่มียืนใส่ก็โดน
จะเอามาเพื่อ
ก็โดนใช่ไหม
โดน
อะไรก่อนขั้นแรกจะเอามาทำไมก่อนเลย
เอามาทำไมไง
ฮะ ไม่รู้ไงคือแบบมันมันตกลงมาแล้วก็มันก็หมดอายุแล้วแล้วก็มี
ไม่มีหมดอายุครับตายมาเยอะต่อเยอะที่เอาไอ้สว่านไปตัดเอาอะไรไปเจาะกันน่ะตายกับระเบิดลูกกระสุนเก่าลูกกระสุนปืนใหญ่เก่า
อ่า
ไม่มีดีกว่า
ไม่ต้องมีอย่าไป
ไม่ต้อง
แต่
ยุ่งเลย
มี
เรื่องนี้ผมมองมองไปถึง
มีก็แจ้ง
ถึงต้นเหตุนะว่าเขาแค่ต้องเพื่อนพี่อ่ะ เขาแค่ต้องการปกป้องตัวเองจากการโดนข่มเหงและบูลลี่นั่นคือต้นเหตุที่แท้จริงของปัญหา
อืม
เรื่องนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็นปลายเหตุด้วยซ้ำไปที่ที่ไอ้ไอ้ระเบิดปลอมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสังคมควรจะขับเคลื่อน
เรื่องการบูลลี่กันน่ะ
ไม่ให้มีการข่มครับ
อ่าอันนั้นน่าจะสำคัญ
อย่าง
ครับ
ที่สุด
อย่าง